ห้องใกล้ลิฟต์นะครับอาคาร C นะครับ ชั้นที่ 6 นะฮะ ในห้องจะมีแอร์1ตัวนะครับ ทีวีนะครับ ตู้เย็นไมโครเวฟเตียงเนี่ย5 ฟุตนะฮะ อันนี้วิวไปทางรถไฟฟ้านะครับ อยู่ตรงสถานีไซม้านะครับ สามารถเดินขึ้นได้ครับ นี่วิวด้านนอกนะฮะ